ตอนนี้ก็เข้าวัดท่าซุงดีกว่า มาเล่านิทานพื้นผืนแผ่นดินไทย มันไม่มีเรื่องจะพูดนี่ ก็พูดกันส่ง นิทานที่ยัง กลับมาที่วัดท่าซุง นิทานนะใครจะเชื่อนะ ก็เข้ามาถึงก็ขอพบภุมมเทวดาคือพระภูมิเจ้าที่ ถ้าถามว่าเทวดามีจริงหรือให้ไปถามพระพุทธเจ้าถ้าสงสัย พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้ถ้าใครสงสัยไปถามตรงพระพุทธเจ้าโน่น หมดเรื่องราวกัน แต่อาตมาเชื่อพระพุทธเจ้าเพราะเป็นสาวก สาวกแปลผู้รับฟังต้องเชื่อ เขาถามว่าเชื่อแบบที่โมกขศรัทธาแล้วมีเหตุมีผล ก็ตอบว่าฝึกทางด้านจิตใจมาแล้ว สามารถสัมผัสนรกได้สวรรค์ได้พรหมโลกได้ อื่นจากนั้นก็ยังได้ แล้วเรื่องอะไรล่ะ จะต้องมาถามกันว่าเห็นหรือ ก็ต้องตอบว่าความเป็นอยู่ของคนพูดเวลานี้ อาศัยคนด้วยอาศัยเทวดาด้วยอาศัยพระด้วย เทวดารวมทั้งพรหมด้วยนะ อาศัยหมดทุกอย่าง และต่อไปไม่ช้าไม่นานก็จะตาย ตายแล้วจะไปไหน ถ้าเทวดาช่วยทันก็ไม่ลงนรก ถ้าพระช่วยทันก็ไม่ลงนรก ถ้าพระหรือเทวดาท่านช่วยไม่ทันก็ลงนรกก็หมดเรื่องกันไป นรกมันมีให้ลง เราเผลอเราก็ลงเราไม่เผลอเราก็ไม่ลง แต่ขึ้นอยู่กับกฎของกรรม ทีนี้มาเจอภุมมเทวดา แต่ภุมมเทวดาที่วัดท่าซุงนี่ มีงานไม่หนัก มีหน้าที่รับตามคำสั่งของภูมิ ของกุมพันธ์ เพราะว่า มองเดินเข้าไปทางด้านเหนือ เข้าไปที่พระเจ้าพรหมมหาราช ก็เห็นพี่กุมพันธ์คนหนึ่งอ้วนตักใหญ่ตึกเหมือนกับพร้อม โตจริงๆนุ่งผ้าอยากรั้ง หน้าตาไม่ยู่ยี่แต่ว่าหน้าตาไม่ยิ้ม นั่งอยู่ บนแท่น ที่เขาตั้งแท่นหินพระเจ้าพรหม นั่งเหยียดขาชูเข่าหน่อยๆมีกระบองข้างขวามือ ก็หันเข้าไปถามว่าพี่ชาย เป็นยามเลย ท่านก็บอกว่าที่วัดเนี่ยเขาให้ให้ผมเป็นยามครับ ผมอยู่ยามอยู่คนเดียวนอกนั้นเขามาอยู่ยามเขาอยู่ตามสบาย ก็ถามว่าทำไมไม่เขามาอยู่ยามบ้างล่ะ ท่านก็ตอบว่ามันเป็นหน้าที่ของผม ถามท่านว่า ทั้งหมด เทวดาชั้นจาตุมราชที่เขตนี้มีเท่าไหร่ ท่านบอกว่าเป็นพันพันคน ก็ถามมาอยู่กันได้ยังไงเป็นพันๆเนี่ย ก็ท่านก็เลยตอบยิ้มยิ้มท่านบอกก็อยู่อย่างเทวดา ก็หมดเรื่องไป ถามได้ว่ามีหน้าที่อะไร ท่านตอบว่ามีหน้าที่รักษาเขต เขตที่ไม่ใช่เขตเฉพาะวัดอย่างเดียวนะ มันยาวออกไปเป็นรัศมีหลายสิบกิโล ถามว่าเขตนี้มีความสำคัญยังไงนะ จึงต้องใช้เทวดาเป็นพัน รักษาเขตไกลไปเป็นสิบกิโล ท่านก็ชี้มือลงไปเบื้องล่าง ก็มองตามนิ้วของท่าน ไม่เห็นอะไรเห็นแผ่นดิน ท้าจึงถามว่าพี่อ้วน ชี้ให้ดูแผ่นดินไอ้แผ่นดินตรงนี้ฉันเดินทุกวันนะ ให้พี่อ้วนให้ดูอะไร พี่อ้วนก็บอกว่าดูเลยดินไปหน่อยสิ ด้วยอำนาจเทวานุภาพบรรดาท่านผู้ฟัง สามารถบันดาลให้เห็นสิ่งสีเหลืองพรึบไปหมด มันเหลืองอร่ามคล้ายๆทองร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มบริเวณไม่มีว่างเลย และก็มันมีส่วนซ้อนกันสูงมาก เหมือนกับตั้งกองอิฐ อีกกองมาสูงและอีกกิจกองต่อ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 ไป เป็นผืนใหญ่ แต่ว่าเป็นส่วนลึกมาก ถ้าจะขุดกันจริงๆเทพเทวดาเทวดาไม่พาหนี ก็ต้องขุดกันเป็นกิโล ลึกเป็นกิโลกิโลเมตรนะ แล้วก็ถ้าจะถามว่าเป็นคลองทองคำธรรมชาติเป็นทรายหรืออะไรก็ต้องตอบว่าไม่ใช่ เป็นทองแท่ง แล้วก็ทองแท่งใหญ่ๆหันก็ไปถามพี่อ้วนพี่อ้วนถามพี่อ้วนว่า ทองแท่งใหญ่ๆเนี่ย มันเดิมทีเดียวเป็นทองแท่งหรือว่าเป็นทองเป็นที่ทองเล็กๆท่านบอกก็มีสองส่วนเป็นทองแท่งใหญ่ๆมาจากเดิมก็ดี บางส่วนก็เป็นทองส่วนย่อยที่เขาทำให้มาเป็นแท่งใหญ่ ก็ถามว่าใครทำ ก็บอกว่าเทวดามีหน้าที่ของเทวดาที่เป็นช่าง จะต้องจัดทำทองให้เป็นแท่งใหญ่ๆจะได้รักษาสบายๆก็ถามด้วยว่าได้ทองแท่งใหญ่ๆทั้งหมดเนี่ยมันเต็มไปหมด มันกี่แสนตันก็ไม่รู้ ท่านก็ส่ายหน้า เราพูดทั้งแสนตันก็ยังไม่พอเลย ยังไม่พอกับจำนวนของทอง ถามว่าสมบัติส่วนนี้เมื่อไรจะใช้ได้ ท่านบอกก็ต้องรอไปที เมื่อพ้นจากพระพุทธศาสนานี่หมดไปแล้วพระศาสนาพระสมณะโคดม ตอนช่วงกลาง จะมีพระปัจเจกพุทธเจ้าก่อนพระศรีอานตรัส ช่วงนั้นก็จะมีพระเจ้าจักรพรรดิอุบัติขึ้นมาในโลก แล้วก็ทองทั้งหมดนี่เขาทองเขาเก็บไว้เพื่อพระเจ้าจักรพรรดิ ก็ถามได้ว่าถ้าเวลานี้จะขอแบ่งมาใช้บ้างได้ไหม ท่านก็บอกว่าผมมีหน้าที่เพียงแค่เฝ้า มีหน้าที่อย่างเดียวอยู่ยาม อย่างอื่นก็ไม่มีหน้าที่ทำยามก็มีหน้าที่สังเกตการว่าใครจะย่องมาทองบ้าง นึกใครจะทำอะไรในเขตนี้ ผมรู้หมด ใครทำดีใครทำชั่วพระองค์ไหนประพฤติดีพระองค์ไหนประพฤติชั่วคนที่มาใครประพฤติดีใครประพฤติชั่ว นั่งอยู่นอนอยู่คิดเรื่องอะไรทำเรื่องอะไรผมรู้หมด ให้ถามว่าพี่อ้วนคนมาหลายคนนะ คนมาหลายคนพี่อ้วนรู้ได้ยังไง แกก็บอกว่าอย่าลืมว่าผมเป็นเทวดานะผมไม่ใช่คน เทวดาย่อมมีอารมณ์เป็นทิพย์ ถ้าถามว่าถ้าอย่างนั้น อยากจะทราบความเป็นมาของคนภายใน และความเป็นมาของคนภายนอก คนที่กำลังไปและคนที่กำลังมา และคนที่กำลังจะมาพี่อ้วนทราบไหม ถ้าบอกว่าเรื่องเล็กทราบทุกอย่าง ถามอะไรถามได้เลย ใครโกหกท่านบ้างใครพูดจริงบ้างผมบอกได้เลย เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ตอนนี้ไปผมรับอาสา มีอะไรถามผมก็ได้แต่ว่าตัวท่านเองเนี่ยไม่ต้องถามผมแล้วมั้ง เพราะว่าท่านท้าวมาราชทั้งสี่อยู่ใกล้ท่านอยู่แล้ว เพราะท้าวราชเป็นก็เป็นนายผม ท่านถามอะไรท่านบอกอยู่แล้วแต่เพียงว่าทราบถึงว่าเทวดาถ้าไม่ถามก็ไม่บอก อย่างพิเภกพิเภกในเรื่องรามเกียรติ์จริงและไม่จริงก็ไม่ทราบ ที่ไปอยู่กับพระรามเป็นหมอดู พระรามให้ช่วยดูพิเภกก็กราบทูลขอพร ว่าถ้าไม่ถามก็ไม่ทูล ถ้าเรื่องอะไรถามก็บอกเรื่องอะไรไม่ถามก็ไม่บอกเพราะการรบของพระรามรบกับญาติของพิเภก นี่ก็เหมือนกันท่านพี่ชายยามท่านบอกว่าเทวดานี่ต้องถาม ถ้าไม่ถามถึงแม้ว่าท่านจะรู้เพียงใดก็ไม่บอก แต่บางกรณีที่มีความสำคัญท่านบอกก่อนเหมือนกันถ้ามีความจำเป็น แต่เรื่องธรรมดาธรรมดานี่ท่านไม่บอก ก็ถามท่านต่อไปว่าก็เป็นอันว่าทองทั้งหมด นี่เขาเก็บเพื่อพระเจ้าจักรพรรดิใช่ไหมท่านก็บอกว่าใช่ เขตที่อารักขาท่านบอกที่อารักขาไปไกลก็ป้องกันคน ที่คิดจะมานำทองไป ก็ถามว่าถ้ามีคนมาขุดทองแล้วทำพิธีต่างๆท่านยิ้ม ท่านบอกท่านสบายมาก ทำพิธีเมื่อไรผมก็ทำพิธีเมื่อนั้น ถามว่าพิธีของพี่อ้วนมีอะไรท่านก็เลยบอกกระบองนี่ไง ผมจะตีหน้าให้หน้ามืดเทวดาฆ่าคนตายไม่ได้ ตีที่ไรทุพพลภาพทุกที ทั้งหมดเรื่อง ถามว่าตีแรงหรือตีเบาท่านบอกแค่กระทบก็พอแล้ว มันสุดแล้วแต่ใจผมจะนึก ใจผมจะนึกให้เป็นขนาดไหนผมไม่ได้แกล้งเขาแต่เขาแกล้งผม ผมมีหน้าที่เฝ้าผมก็ทำตามหน้าที่ ตามธรรมดาเทวดาไม่โกรธใคร ก็รวมความว่าแค่หน้าประตูบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เจอพี่อ้วนเข้า พี่อ้วนในใจดีแต่ความจริงเห็นว่านานแล้วนะเดินผ่านไปผ่านมาก็เห็นพี่อ้วนแกนั่งตรงนี้ แกยืนยามอยู่ที่เดียว ก็เลยถามว่าพี่อ้วนยืนยามตรงนี้คนมาหลังวัดเห็นเลย ท่านบอกว่าที่ไหนผมก็เห็น แล้วเป็นเอาว่าผ่านไป